สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หนุ่มหน้ามนคนสะเร็น วันนี้จะพามาชมลูกวัวชาโรเล่นะครับ ที่เกิดจากแม่พันธุ์สายบ้านๆแต่ว่าตัวพ่อเป็น ชาโรเล่เลือดร้อยนะครับ ของ เอกชนนะครับ เป็นพ่อนอก อ่าเดี๋ยวพาไปชมลักษณะ พันธุกรรมนะครับ ที่เขาได้รับจากพ่อแล้วก็ได้รับจากแม่นะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นยังไง เพื่อจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปได้ นำไปพัฒนาวัวต่อนะครับ ว่าแม่พันธุ์ที่มีอยู่ตอนนี้อ่ามันขาดส่วนไหนแล้วก็ เราจะหาพ่อพันธุ์ที่มีลักษณะเด่นตรงไหนเพื่อไปเติมส่วนที่ขาดครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมวัวกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะของแม่ก่อนนะครับ แม่เขาก็จะเป็นวัว กระดูกโครงสร้างดีครับ ดูเนื้อหนัง แขนขา ท้ายก็ จะประมาณนี้ นะครับ แม่วัวตัวนี้ให้ลูกมาประมาณ ห้าตัวแล้วครับ ตัวที่หกกับตัวที่เพิ่งคลอดมาใหม่ ตัวแม่ของเขาก็จะมีลักษณะ ประมาณนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์บ้านๆ เป็นวัว ไซส์กลางๆครับวัวไม่ใหญ่มาก วัวกำลังพอดีเลี้ยงครับเลี้ยงอ้วนง่ายครับวัวประมาณนี้ นี่ครับ อ่าทีนี้มาดูลูกครับ อ่าลูกเป็นชาโรเล่เพศเมียอายุ สิบสองวันนะครับ เป็นชาโรเล่เพศเมียอายุสิบสองวัน พ่อของเขาเป็นชาโรเล่เลือดร้อยนะครับของของนอกนะครับเป็นของเอกชน อ่าดูลักษณะพันธุกรรมที่ถ่ายทอดออกมานะครับ ถือว่าดีมากครับ จมูกชมพูนะครับเครื่องชมพู กระดูกโครงสร้างก็ใช้ได้ครับ สวยมากครับลูก ดูท้ายนะครับ ท้ายเต็มดีนะครับตาม ลักษณะของเล่นะครับแต่ว่าในส่วน ในส่วนของความสูงเนี่ยจะไม่ค่อยสูงมากครับ กำลังน่ารักเลยนะครับ วัวอายุสิบสองวันนะครับ หน้าสั้นๆนะครับตัวนี้หน้าสั้นหูจะสั้นนะครับ แต่ในส่วนของความสูงไม่ค่อยยังไม่ค่อยสูงมากนะครับเพราะว่าในส่วนของวัวเนื้อหรือว่าวัวชาโรเล่ ก็จะสูงอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูท้ายครับ นี่น่ารักมากครับวัวเล่ ไหลหน้าก็ใช้ได้อยู่ครับ ไหลหน้ารู้สึกว่าจะกว้างอยู่ครับ ตัวพ่อนะครับจะเป็นชาโรเล่เลือดร้อยของ เอกชนนะครับเป็นเลือดนอก แต่ว่าเจ้าของวัวจำจำชื่อพ่อพันธุ์ไม่ได้นะครับ เดินไปหาแม่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็พอได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ได้นำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาวัวนะครับว่า แม่วัวที่มีอยู่ตอนนี้นะครับมันขาดส่วนไหนก็ ค่อยๆหาพ่อพันธุ์ที่ มันมีลักษณะเด่นในส่วนที่แม่วัวของเราขาดนะครับเติมเข้าไปนะครับ ไม่มีวัวตัวไหนสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อยๆพัฒนากันไปนะครับเลี้ยงไปด้วยพัฒนาไปด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามนคนสะเรนด้วยนะครับสวัสดีครับ